เห็นเฮ็ดอีหยังสันดีมันหยังนี่ <laughs> ว้ายมาในตรีมอะไรคะวันนี้
ทีมหยังนี่ยังคือบ่ออกอยู่ เกิด
โรงเรียนนานาชาติ
ไม่ใช่ เกิดแก่เจ็บตาย โอ้ยมันคือบทท่านแต่ตลกอยู่
โอ้ย
ตลกไป
ก็คนสวยเนาะแต่ยังไงก็สิตลกเอาเยอะคือไปแต่งเราอันแต่งมึงให้เราสันเดโอมีลำเลียงอย่างนั้นนี่
นั่งในวรรณคดี
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้เป็นตัวยังจ้า
เจ้านามา
ไว้
แกวิกหยองอยู่ใส่วา
นั่นดิหัวอีเออดีดี
สามอีสามมาแล้วใส่ว่าอะไรวะ
โอ้หลากหลาย
ชาวจ้า
โอ้อันนี้มาตีเมียเช่าป้าอันนี้ฟ้าล่าแล้วฟ้าล่าฟ้าใจแล้วพี่น้องเฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี
นางสุพรรณมัจฉา
โอ้ยอยากได้ทรงผมแท้เฮ็ดได้แน่นั่น
นางยักษ์
อยากได้ยังสั่นให้เฮ็ดให้น้ำเนสันเดย์แต่งละล่าสุด อันนี้ก็จะเป็นแต่งหญิงนั่นน่ะเนาะหวานๆนั่นแม่หลากหลายพี่น้องเอาเมนูจะมาแต่งง่ายบ่เอาปีเดียวบ่แต่งบ่อ่ะคือบ่แต่งในตีมจะหน่อย
โนดก็เป็นไปได้วะ
โดนมันไกลสักสามสี่หันไปหันไปสามไป
โนดมาแจ้งไอ้ปีนี้พี่ก็ตลก
แม่มันมาให้แล้วอยู่เนี่ยจะทับปากแง่ก็อีกปากยังไม่อีกแม่อันนี้อีกบอสที่เดียวกับที่เดียวไปเลย
ไม่แต่ไม่มีอะไรเฉาเลย
ปากเป็นบ่แม่
อุ้ยกูเมื่อยกูเมื่อยหน้าเมื่อเช้า
ว่าเหลืออยู่บ่
อันนี้คือแต่งตัวพี่น้องแต่งตัวกินเลี้ยงตีบะเลงเนาะค่ะก็จังว่าสวัสดีค่ะพี่น้อง
ตามเลย
อะไรอ่ะสวัสดีค่ะพี่น้องครับเบื้องบรรยากาศ เราถึงบรรยากาศหน้างานแล้วค่ะ วันนี้งานกินเลี้ยงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เรามาดูเอ้าแดนเซอร์มาใหม่หรือเปล่าเอ้ากันหญิงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะป้าเสื้อไฟแห้งพี่น้องมาเบิ่งทางนี่
นั่งไปทางนี้
มีสาวญี่ปุ่นมาแล้วใส่อีฮะนี่
ตัดเต็มหลาย
โอ้เฮ็ดดีละเฮ็ดดีละเฮ็ดดีละเด่นหีมาใหม่เด่นหญิงมาใหม่สิดิแล้วเพื่อนโชว์บอกพาดต้องลงไปเพื่อนเด เรามาดูตัวนี้ค่ะ
โซเฟียมานี่ค่ะ โซเฟียมานี่แล้วลูกมา
ว้าย เฮ็ดดีเอา
โซเฟียนั่งกับแม่แก้มเลยค่ะ
คุณหมอนางกรค่ะคุณหมอมา
พี่แก้ม โต๊ะแม่แก้มนะคะโต๊ะพี่แก้มค่ะ
เดี๋ยวเบาหวานตีเกิน
นะคะเข้าไปเลย นะคะ
ลูกสวยจังเลยเพชร
นะคะโต๊ะพี่แก้มพี่เดียค่ะลูกไปเลยไปเลย
อันนี้เมียเช่า
สวยมาก
ตอแหลเลยที่สุด
ความจริงกับว่าโตแล้วแม่
The Shock The Shock The Time
เดี๋ยวเรารถแห่สักครู่นะคะไปเติมน้ำมัน
ช็อกแล้วช็อกอีก
พ่อแม่มาเยือนเมืองไทยแล้วนะคุณแม่การี
อยู่
เฮ็ดฮอดเฮ็ดถึง
เติมลมเหรอเติมทำไมลม
โอ
พอไอเสีย้รถเบิดแล้ว
ย กูมาเมื่อยแท้ โอ้ไม่ได้เตรียมอะไรเลยเพิ่งมาจากบ้านก็เลยอันนี้คืออะไรนี่ บอกคือผีแต่นี้ลูก
อ่ะน้องต้นน้ำให้รางวัลนะคะรางวัลละหนึ่งพันสองรางวัลนะคะศิลปินท่านไหนจะให้รางวัลทีมงานได้นะคะ
เล
เดี๋ยวจะจับฉิลากนะคะ
ศ
ขอเป็นเงินสดนะคะไม่โอน เดี๋ยวแอปล่มค่ะขอเป็นเงินสด
กับข้าวค่ะวันนี้พี่น้องค่ะ
ขอเป็นเงินสดนะคะเดี๋ยวแอปล่ม
เหลือแอบลม
อ่ะแล้วฟังเพลงจากพี่สุนะคะ
สวัสดีจ้า สวัสดีอีพ่ออีแม่ครูบาอาจารย์ทุกคน สวัสดีแม่สุภาพ สวัสดีน้องลุงทุกคนนะคะ ถือโอกาสมื้อนี้เป็นปีที่สามที่ได้มีโอกาสอยู่กินเลี้ยง เพราะปกติอะ เก้า
พี่น้องค่ะมันได้ระบบปลาเขานะ
ปีนี้
พี่น้องก็กินมันได้เลือดแห้งเลย มีปลาราดพริกนะคะแล้วก็มีหมูนึ่งมะนาวอันนี้หมูนึ่งมะนาวด้วยเนาะเอิญอันนี้มันอย่างเนี่ย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ถือว่าได้ร่วมสนุกมือปิด
ยำทะเลอุ้ยน่ากินบ
ถือว่าทุกคนทีมงานกันนะจะได้พักผ่อนกันยาวๆเลย
่พี่น้องค่ะ อันนี้พี่ทีมงานนะคะไปพี่น้องค่ะเขาไป
มือนี้เป็นมือ
มืออย่าง
ฉลอง
ทักทายทางนี้
มือนี้เป็นมือฉลอง
อ่ะคือบ่แต่งอีหยังมา
ฉลองวัน ปิดวงมือพักงาน
โอ้ย
นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการพัก
โอ้เกิดวันจันทร์วันจันทร์นี่งามโลดมันบ่
ปิดวงกันโด
บ่แต่งกับงามโลดเนาะ
เอาสามสาวขอลองกัน
ไป
แต่ว่าเป็นผลงานเพลงที่
ไปใส่แล้ว
ว่าแม่นหมอลำแล้วก็ว่าแม่นลูกทุ่งอีสาน
ว่าจังใดเนาะมื้อนี้เพิ่นหมานบ่
เป็นผลงานเพลงที่
โอ้ย
ว่ามีผู้ใด ได้ยินไปสู่ร้องจากคนอยู่ทั้งเวทีสาวน้อย ผลงานเพลงอุ้ยคือสวยแต่จ้า ป้าจำกันว่าได้ มาประกวดยังก่อนนี่ ประกวดยังก่อน แฟนตาซี
ไม่ใช่บายันประจำก็บ่ได้
โอ้ เอาอาจารย์จวดจาดฟันบึงเลยค่ะเฮาผลงานเพลงสากก่อนเนาะ
ไปครับพี่น้องมันนี่กลับโตค่ะกลับโตเวยกิน
เฮาอย่าเฝ้าไว้ตอนนี้เฮากำลังเริ่มต้น ไปเรื่อยๆสบายๆสไตล์ก็จะ
เคยได้ยินเขาได้ยินเขาว่าปังแห้งบอกมือนี่
นั่งชิวๆ
ผู้ใดปัง อุ้ยสะอ่อนเนาะ
น้ำได้เขากับพี่
ไปครับพี่น้องค่ะไปขอตัวกินข้าวก่อนครับพี่น้องมาเด้อมากินข้าวน้ำกันค่ะมื้อนี้กับข้าวดีๆอร่อยๆนะคะ
เป็น feel จะเข้าไปนั่งอยู่ใน ร้าน
อ้าวเจ้าภาพ
อาหาร
มาเปิดงานแล้วตอนนี้
คนใช่แม่เปิดตอนไหนนี่
อันพร้อมแล้วค่ะรถแห่กับพร้อมแล้วได้เม เออเปิดงานแล้วรถแห่จะได้เล่นเด้ อันลีดให้ไหมเจ้าภาพไหมจ้า อิ่มหนำอันแม่ค่ะน้ำกินบ่พอเด้
อร่อยอยู่เนาะค่ะเนาะ
อันร้านเครื่องดื่มขาดจักหน่อยค่ะ
เสียงเสียงเราจะตัดเครื่องเสียงขึ้นบนเวทีเลยที่เขียนพร้อมแล้วก็ดำเนินรายการไปเลยได้เด้อค่ะตอนนี้คุณพร้อม มี best costume ด้วยนะคะวันนี้ซอรุจะแจกรางวัล best cos เลยนะคะเดี๋ยวแจกมากนะคะ
หมูเก่า
วันนี้นะคะมีรางวัล Best Costume ด้วยนะคะ รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาท รางวัลที่สอง ห้าร้อย บาท รางวัลที่สาม สามร้อย บาทค่ะ มือนี้ผู้ใดแต่งตัวมากก็สามารถรับรางวัล Best Costume ได้นะคะสู้ๆนะคะ
คิดไปปวดหัวใจไม่สั่งยังมาแยกทางนับภาษาอะไร ควันบุหรี่เป็นพิษ ยาเสพติดร้ายเพียงไหน อยากเห็นมันอ่านหัวใจ เจ้าจงไป อ้อมหลักลา ควันบุหรี่มวนสุดท้ายก็ทิ้งไป ตัดปัญหา แฟนเลิกเรา เราเลิกยาเมื่อแฟนลาเหมือนควันจาง คือคนไม่เหลือเพียงห่างคือคนไม่เหลือเพียงห่างที่ใจละละคิดว่าความมันบุรีเหมือนเท้าเหลือคนอีน้อยแต่คอยเห็นของนั้นส่งลงมอคนที่บังเพราะมาเตือนใจเอาไว้มันคือควันไฟที่จางแล้ว ขอบคุณเรื่องมันน้ำใจเดี๋ยวจังหน่อยนั่งเอกจะขึ้นมาลองเพลงสู่ฟัง เสียงอยู่ใสเสียง